สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเราไลค์แชร์อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราไลค์แชร์ก็จะนำความน่ารักของดารารุ่นเด็กคนนี้นะคะ ชาร์เลทวาศิตานะคะ เป็นดาราตั้งแต่รุ่นเล็กๆ เป็นเด็กๆเลยนะคะ ที่เรารู้จักกันมา ตอนนี้ชาร์เลทก็เป็นสาวเต็มตัวสวยด้วยนะคะ เป็นและก็เป็นนางเอกเต็มตัวไปแล้วนะคะณตอนนี้ก็ละครก็ on air ก็เพิ่งจะจบไปเมื่อ2วันก่อนนี้นะคะเนาะกับละครเรื่องใหม่ล่าสุดที่จบไปนี่ก็เป็นดงพญาเย็นนะคะ ก็ที่ได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้วนะคะ น้องชาร์เลทของเราเนาะและนี่ทั้งคู่ก็กำลังโปรโมทละครเรื่องดงพญาเย็นนะคะท่านเท้าทองแล้วก็เจ้าสร้อยสุดานะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะว่างั้นเนาะส่วนชาร์เลทของเราสาวน้อยสาวสวยน่ารักของเรานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งแค่ด้านการแสดงหนังหรือละครนะคะ ออกสเต็ปก็ได้ผิวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ การออกสเต็ปในวันนี้นะคะ เล่นเอาขาแดนหลายท่านอายตามๆกันเลยจ้าสวยงามมากๆเลยนะคะเนาะเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วนะคะ เจ้าสร้อยสุดาของเราในเรื่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังแรงใจนะคะ ขอขอบคุณทุก FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มาส่งกำลังแรงใจให้เจ้าสร้อยสุดานะคะ และขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอขอบคุณภาพสวยๆของน้องชาร์เลทวาศิตานะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปต่อไปก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จากใจสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไลค์แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย